สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์เจ้าพระยานะครับ และสำหรับในวันนี้เราอยู่กันกับ Toram Guide นะครับ อี พี ที่ แปด ซึ่งวันนี้ผมขอข้ามในส่วนของอุปกรณ์ status อุปกรณ์ที่ผมค้างไว้อีกหนึ่งบทก่อนนะ เพราะว่าเราได้รับคำถามเรื่องนี้กันมาเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการคิด โพเรต นะ คือ โพเรต เนี่ยนะครับในเกมนี้มันจะแบ่งเป็น สาม อย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง การโจมตีปกตินะครับ การโจมตีปกติของเราสองนะครับคือ skill กายภาพนะครับ และ สาม คือ skill เวท ซึ่งผมจะคิดอย่างนี้นะ สมมุติเริ่มต้นมาเนี่ย ค่าโจมตีกายภาพคือหนึ่งนะครับ skill เวท skill กายภาพคือหนึ่ง skill เวทคือหนึ่งนะครับ เมื่อเราใช้อะไรไปสักอย่างหนึ่งมันจะกลายเป็นติดลบหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันอื่นๆจะเพิ่มขึ้น สมมุติว่า กายภาพคือหนึ่งนะครับ กายภาพคือหนึ่งเวทคือหนึ่ง เอ่อตีธรรมดาคือหนึ่งสมมติผมตีธรรมดาไปปุ๊บตีธรรมดาจะกลายเป็นลบหนึ่งนะครับ คือมันจะเบาลง แล้วก็ เอ่อพวก skill กายภาพ skill เวทอ่ะมันจะกลายเป็นสองคือมันจะแรงขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละตัวมอนอ่าบอสแต่ละตัวมอนแต่ละตัวมีค่าความเคยชินที่ไม่เท่ากัน ก็คือมีค่า โพเรต ที่ไม่เท่ากัน แต่โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะครับ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณห้าประมาณเจ็ดประมาณนี้เนาะโดยส่วนใหญ่ นั่นหมายความว่าสมมุติเราตีธรรมดาไปแล้วห้าครั้งหรือเจ็ดครั้งนะครับทำให้ค่าความเคยชินของการตีธรรมดามันเบาลงไปแล้วเนี่ย เมื่อเราใช้ skill กายภาพหรือ skill เวทมันจะแรงขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมจะลองใช้ skill backstep นะครับ ซึ่งผมก็ยังอัพไม่เต็มหรอกนะ มันอาจจะไม่ได้แรงมากนักนะครับ อาจจะอยู่ประมาณ สี่แสน ห้าแสน เนาะ แต่อันเนี้ยผมจะใช้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ทำ โพเรต เลยนะครับ มันก็จะค่อนข้างเบานะ อันนี้ผมจะไม่ตีธรรมดานะครับ จะไม่ตีธรรมดา จะไม่ จะไม่อะไรเลย เดี๋ยวเข้าไปถึงเราจะใช้ตัวนี้นะครับ Attude แล้วก็ตามด้วย ตามด้วย back step เลยนะครับ นี่นะ แสนสามนะครับ แสนสามโอเค ทีนี้เดี๋ยวต่อไปผมจะเริ่มทำ เริ่มทำโพเลตนะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยน skill ก่อน โอเค มา ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ ชุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค มา เดี๋ยวรอน้องฮิวเลือดก่อนนะครับ เมื่อกี้ backstep อยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย ไหนเนี่ย backstep อยู่ที่แสนสามนะครับ มา เดี๋ยวเรามารอใช้กันอีกทีนึง อันนี้หลังจากทำโพเลตไปแล้วนะ นี่นะครับ ห้าแสนกว่าเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องของตัวโพเลตนะครับ ถ้าคำว่าโพเลตพังเนี่ย หมายถึงเราตีธรรมดาหรือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีคำถามในเรื่องของหมัดเวทนะครับ หมัดเวท พี่ครับ หมัดเวทโพเลตจะไม่เสียเหรอครับ ตั้ง combo ยาวมาก หมัดเวทสายกายนะครับ ต้องบอกว่า skill ของนักรบเวทมนต์นะครับ มันสร้างความเสียหายตาม เอ ที เค หรือ เอ็ม เอ ที เค ที่มากกว่าก็จริง แต่ความเสียหายของมันคิดเป็นเวทนะครับ ฉะนั้นถ้าเราไปตัดตอนสุดท้ายเนี่ย ด้วย ด้วย เอ่อ ด้วย N เอ่อ มันชื่ออะไรนะ ด้วย Enchant Blast นะครับ ด้วย Enchant Blast แล้วตามด้วย Union เนี่ย มันก็จะเป็น skill เวทแค่สอง skill นะครับ ถ้าเราปิด เอ่อ ถ้าเราไม่ได้ใช้ skill อื่นๆที่เป็นความเสียหายเวทนำไปนะครับ โพเลตมันก็จะไม่เสียเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโพเลตเนาะ ซึ่งหลายคนไม่ ไม่รู้ว่า เอ้ย มันมีด้วยหรอ หรือไม่รู้ว่ามันคิดยังไงนะครับ อันนี้ก็ จัดการให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮ้ย ล้ม เพื่อ เฮ้ย อื้อหือ พลาดเลย มา มา โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับเรื่องของโพเลต หากชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ส่วนใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ